โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนะครับ ByFlukeZo นะครับ ครับวันนี้ผมก็มาเล่นในเกมของ Infestation Fantasy เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมด ใหม่นะครับ มันเป็นแมป กระโดดสูงนะครับ ซึ่งเราต้องไปซื้อไอ้นี่มา เนี่ยเจลลี่ 1GC นะครับ ก็ ซื้อมาแล้วมันจะกระโดดสูงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูในแมปกันเลยดีกว่านะครับป่ะโอเคครับ ผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอโหลดแป๊บ แมปนี้มันก็มี2เซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟชิปปิ้งย่างกับ เซิร์ฟอะไรวะซีสโมโอ้ยเข้ามาปืนก็ได้มีชิปปิ้งย่างกับซีสโมนะครับ2แมป ที่มันกระโดดสูง ดูนะ ไปแล้วจ้า แม่งอย่างมันโอ้โหผมลองเล่นแล้ว เมื่อตอนเย็น อุ้ยโหของระเบิด แต่ข้อเสียมันก็คือยิงยากนิดนึง เดี๋ยวเราตายตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูชิปปิ้งยาร์ด ชิปปิ้งยาร์ดแม่งเล่นบนหินกันเต็มเลย อะไรโปรอะไร ไม่มีใครโปรนั้นแหละเก็บของก่อน รูปเยลลี่แม่งเหมือนโล่เลย มันถือโล่นะ ไปเว้ย ยิงคนดีกว่าเรา ปึ๊บโอ้ยของ การหิวของเป็นเรื่องปกติ เอ้ามันบินไปละ โอ้ฮ่าบินมั่ง เอ้ยใส่ชุดอะไรเนี่ย เอ้ยเหมือนจะชุดแมวนะ แต่หัวมันหัวแล ใช่ชุดแมวปะวะ หรือกูดูผิด ขึ้น เอ้ยมันจะไปดิสเอ้ยไม่ใช่ชุดแมว ตัวอะไรวะน่ะ มันใส่ชุดแล เอ้ยรีบไปมันไปดิสมันไปดิส เร็วๆน่าจะอิ่มนะไปดิส ใช่ป่ะ เอ้ย ไปไหนอะ ว่าของน่าจะอิ่ม สภาพนี้ของน่าจะอิ่ม <laughs> มันยังไม่ดีดมันยังไม่ดีดมันยิง เอ้ย ตัวใหม่เหรอ หรือชุดใหม่ เอ้ย เจลลี่เหลือ16แล้ว ตัวใหม่เหรอวะ ไม่เคยเห็นเลย แต่มันใส่ชุดแรง ยิงอย่างยาก กูยังยิงไม่โดนใครเขาเลย เยลลี่จะหมดแล้ว กระโดดเล่นเพลินกันหน่อย นี่มันยิงกันอยู่นี่ ผมว่าน่าจะตัวใหม่นะ ดูจากทรง เฮ้ย แม่งมันดีว่ะ โอ้โห มันขึ้นตึกกันนี่หว่า กูรู้แหละ นึกว่ามันจะไปดิสกัน เอา อะไรของมึง สับปะรด เอ้ย ยิงสับปะรดไม่เข้าเลย เอามัน มาเลยดิ ฮะ กูขึ้นได้แล้ว มาดิครับเพื่อน เฮ้ย มันมา อุ้ย ว้าว หนี ถึง สวย <laughs> มันก็ใช้หนีได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเอาโล่มาเลย ใช้เยลลี่นี่แหละหนี บนนี้มีของ นะเป็นไง เยลลี่เราจะหมดแล้ววะ เก็บของชิวเป่งกู เหมือนเขาไม่ได้ยิงกัน <laughs> เออ กูยืนแต่เก็บของ เขายิงกันกูยืนเก็บของ อย่างล็อก เอ้ย มันจะมาตึกนี้ มันจะมาตึกนี้ เราดิดดีกว่า เยลลี่เราจะหมด เดี๋ยวไปเอาเยลลี่กับมา ตอนนี้ลงชิปปิ้งย่าง มันจะเขียนว่าชิปปิ้งย่าง เยลลี่นะครับ กับซีสโมเจลลี่ ที่มันสามารถใช้ได้ ใน2เซิร์ฟนี้แหละ ที่จริงมันมีแบบลุกหมอบไว้ด้วยเนาะ มันเป็นเซิร์ฟ น่าจะเซิร์ฟไอ้นี่ เซิร์ฟอะไรวะ กูลืมแล้ว เฮ้ย มัน drop แตก เอ้าตั้งโลไม่ได้ โอ้มันเก็บไปแล้วโอ้โหกูอุตส่าห์ยิงตาย มันเป็นเซิร์ฟล็อกกี้นะครับกูจำได้แหละ ที่มันลุกหมอบไปมันเพิ่มเข้ามาใหม่ ถือว่าดี ไม่มีใครเล่นข้างนอกเลย หลังจากมีไอ้กระโดดมาได้แล้ว มันก็ไม่มีใครเล่นข้างนอกอีกเลย เอากูตกอีกอะกูจะไปเก็บชุดหมู ฮึบ ได้แล้ว โอ้ย โอ้กูไม่น่ามาเก็บลงต่อ แม่งมันดีนะแบบไปจุกเสร็จใหญ่อะ <laughs> จุก epic มันก็ยิงเราไม่ตายมันยิงไม่โดน แต่เมื่อกี้ยังไม่ทันได้จุกเลยแม่งตายเลย ขึ้นไปเก็บเซต โลเซิร์ฟนี้น่าจะใช้ไม่ได้นะเหมือนผมตั้งไว้แล้วเมื่อกี้ แม่งตั้งโลไม่ได้ ถ้าเปิดเสียงคนในเกมแม่งจะมันกว่านี้อีกแต่มันเสียงดัง ไม่อยากเปิด ไอ้นี่เก็บของ เอาไอ้นี่ยิงฟรี เฮ้ยมันกระโดดหนี ไอ้เอา มันจะโดดหนีไปไหนเอา <laughs> มันโดดหนีแก โดดเป็นจิงโจ้ มาดิสปาร์ตันอุ้ย อุ้ย กูโดนเชฟยิง เชฟครับจะไปไหน สปาร์ตัน สปาร์ตันเจ็บ อุ้ย อุ้ยเฮ้ยมันมา จุกดิครับรออะไร เอา ไปไหนละ เจ็บเจ็บ กูบอกเลยว่าเจ็บเมื่อกี้ มันดีว่ะ เอา อุ้ยเจ็บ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  ตาตั้นเจ็บ เอามา50อันก็ ถือว่าน้อยนะ <laughs> ต้องเอามาสัก100อันแม่งเล่นแบบเดียวกูจะหมดอยู่แหละกระโดดบ่อยเหลือเกิน แต่เราพาไปดูข้างนอก อย่าเพิ่งยิงกูกูจะข้างบนเอ้าทำไมมันขึ้นไม่ได้แล้ว ไอ้นี่เลย โอ้แม่งกระโดดอีกอะ นี่ขึ้นทางนี้ เอากูลืมตั้ง ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นใหม่ เอา แม่งโดดหนีอีกอะ มันโดดหนีเราก็เอ้าแม่งตก มาดิครับมาดิครับ headshot เก็บเยลลี่ โอ้มันมีเยลลี่แค่2กระโดดไม่ได้ สวย ขึ้นมาแล้วเอ้ยนั่นไงเขาเล่นตรงหินกันค่อนข้างเยอะ เลยทีเดียวอุ้ยสปาร์ตันเจ็บ เอากูตกซอก กูตกซอก แต่ ขึ้นหินขึ้นหินแลเยอะ ว้าวสปาร์ตัน เอ้ยเอาแม่งเก็บแลแล้ว อุ้ยแลมา no แลอย่าเพิ่งยิงฉัน ไม่อยากตาย อู้สปาร์ตันเจ็บนะหน้าเมื่อกี้ โอ้โหถ้าเป็นแลยิงนี่ตายแล้วเมื่อกี้ แต่นี้ไม่ใช่แล มันจะโดดตามเรามา กูว่าแหละโอ้โหไม่ทัน50ไม่น่าจะพอนะผมเอาไป100อันเลย โอ้โหสปาร์ตันแตก เฮ้ยมาถึงก็สปาร์ตันแตก เก็บหมู ไม่เจอ ปั๊บ ขึ้นบนก่อน ที่สูงได้เปรียบ พี่ โอ้โหขึ้นมาเจอไอ้นี่สปาร์ตัน ไม่น่าขึ้น เอ้ยแต่มันโดนยิงมันโดนสับปะรดยิง เอากูโดดขึ้นเลย เอาพี่โอ้โหกระโดดขึ้นไม่ได้ เอา <laughs> แม่งเล็งปืนรอเลยเอากูติดบั๊กเอาเฮ้ย โอ้ติดบั๊ก มาตกรูนี้ เอ๊ะออกได้ไหม เอ๊ะออกได้วะ สวย คุณนึกว่ากูต้องดิด ถ้าดิดเมื่อกี้โดนยิงแน่นอน ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี แตก เอาโหยิงตรงนี้ของไม่ตก ของหาย มันนอกแมป เห็นคนละกูเห็นคนละ แตก ไข่เขาลาดกู เฮ้ย เอาเอ้ยมันกระโดดสองชั้นยังไงวะ ไม่กี่ตัวแม่งลอยสองชั้นเลย เอา โอ้โห โอ้โหยิงไม่โดนนะ ถ้าสับปะรดตายนี่โอ้โหว่า ไม่ได้ของ 100% เอามับห้า ใครเขาจะให้ยิงเอ้า อุ๊ยกูโดน ว้าวเกือบตาย น้ำยาสิลูก เอาชักแม็ก หนีก่อน ชักเร็วๆ <laughs> เอาไม่ตาย โคแม่ง อีปิกยิง โอ้ย เอ้าอีปิกแตกโอ้โหโดนไก่ยิง ไอ้กูได้โอ้ย ไปเลยจ้า เอาเฮ้ยอันนึง อย่าเพิ่งหลุด OBS แม่งมีแจ้งเตือนมา อีปิกแตก แตกสอง มาเลยจ้าได้อีปิก ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวไปหาที่ดิดดีกว่า ไปเลย ไปเลยจ้า หาที่ดิดดีกว่า บอกอันนั้นนะกูไปดิสละ ไม่มีใครนะ ไม่มีใครก็ดิสเลย ได้ epic มา1เซตอิ่ม อุ้ย เอ้ยไก่มาโอ้กูแตกแม่งเมื่อกี้ดิสไม่ทัน ร้อนเลย อุตส่าห์ได้ดีเจมา นึกว่าไม่มีคนแม่งมีคน กระโดดขึ้นมายิง ก็มาดิ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คของมันเพื่อมันดิส อ้าวโอ้โหไม่เหลืออะไรให้กูเลย เหลือแต่ซาก เฮ้ยเอากูตกลงมาในไหนเนี่ย ตกลงมาในบั๊ก ขึ้นก่อน เฮ้ยสปาร์ตันมา อุ้ยเกือบตาย ว้าวแม่งมาหากู เอ้ยเอ้าโอ้โหแป๊บนึง อะไรเขาแจ้งเตือนกูเนี่ย เกือบตาย นัวเนีย เจ็บเจ็บเจ็บอันนี้เจ็บ อู้หูหู หู ว้าว สุดยอดไปเลย อ่าฮะ ยิงสปาร์ตัน อุ้ยอุ้ยมา เราต้องรอหน่อยนะครับ กระตาย อุ้ยมันเกือบตาย เมื่อกี้มืดนะ โอ้โหแม่งมันลุมกูสองตัว <laughs> เกินไป บางทีเองก็เกินเพื่อน อุ้ยคันหลัง ขอเกาแป๊บ เอากูตกเลยเกาหลังแป๊บเดียว เฮ้ยต้องขึ้นจากหินก่อน เปลืองฟรี เอ้ย เอ้ยมันโดดลง ถ้าสปาร์ตันแตกตรงนี้มันก็ของหายดิ เมื่อกี้เราตายมันยังหาย เอ้ย เอากลับมาดิครับ มาดิครับ มาดิ มานะ มาดิครับ โอ้ย กูไปแล้ว ไม่อยู่ เอ้ย เซิร์ฟนี้มีดาวแค่1คนเอง ไม่ต้องกลัว เราสู้ได้ เซตไก่ กูชอบ เอ้ย มันไม่เนี่ย เอา กูตก เอา เออ ออกได้ เอ๊ะ มันสามารถยิงปืนได้ตลอด เพิ่งเคยรู้ อ่ะ ก็มาดิครับ เหมือนล่อ อุ้ย กูจะตาย เยลลี่จะหมด อุ้ย โอ้โห โดนปืน Epic ยิง โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า บาย คลิปหน้าก็จะไปเล่นเซิร์ฟหมอบไวให้ดูนะครับ ก็รอดูกันได้นะ ไปแล้ว เจอกัน